สวัสดีครับ วันนี้จะสาธิตครับผม trick PowerPoint ง่ายๆนี่ครับนี่ครับขยายมาอย่างนี้เลยนะฮะหรือว่าจะเป็นการ zoom in เข้ามาอย่างนี้ก็ได้นะครับผมวิธีทำก็ง่ายๆครับผมเรามาลองดูกันนะครับว่าทำยังไงนะครับ อันที่หนึ่งเลยนะครับ เราเริ่มจากนี่ครับใส่รูปภาพเข้าไปใน PowerPoint นะครับ ขั้นที่สองครับเราใช้รูปร่างสี่เหลี่ยมธรรมดานี่นะครับ เอามาแปะทับไว้บนรูปภาพนะครับ สามก็คือเอากล่องข้อความนะฮะพิมพ์เป็นตัวหนังสืออะไรก็ได้นะครับ เอามาวางทับไว้นะครับ ถัดไปนะครับ คลิกที่ตัวสี่เหลี่ยมและคลิกที่กล่องข้อความนะครับ ใช้ตัว format shape นะครับ แล้วก็ merge shape subtract คือลบเห็นไหมฮะจะเจาะรูนี้เลยนะครับผม พอเจาะรูได้แล้วนะครับผมเราก็มาเปลี่ยนสีพื้นหลังนะครับ ให้เป็นสีที่เป็นการคุมโทนนิดนึงนะครับ ถัดมาสุดท้ายครับ เราสำเนาไฟล์นี้ครับสไลด์นี้ออกมาเป็นอีกอันหนึงนะครับนี่ครับสำเนาออกมานะครับ แล้วก็ย่อสไลด์ออกไปเลยให้เยอะๆนะครับ เสร็จแล้วเราก็ขยายนะครับขยายนะฮะขยายตัวไฟล์นี้นะครับ ให้ใหญ่ ๆ ครับผมนะขยายใหญ่ ๆ เลยนะครับ ให้ตัวพื้นที่ที่เราต้องการเนี่ยครับไปอยู่ตรงข้างในนี้ให้เห็นตรงที่อาจจะขยับเล็กน้อยให้เห็นรูปภาพตรงนี้นะครับนะฮะก็ขยายให้ใหญ่เต็มพื้นที่เลยนะครับ ก็ได้เป็นรูปแบบแบบนี้นะครับผมนะฮะแบบที่ต้องการนะครับ อันนี้คือผมใช้แล้วก็อย่างเงี้ยฮะเป็นรูปภาพอยู่ข้างในนะครับ แล้วก็ใช้วิธีการทำ morph นะครับทำ morph นะฮะเดี๋ยวเรามาดูกันครับจากการทำนะฮะจากตัวนี้นะครับปุ๊บนะฮะฉายขึ้นมา แล้วก็ morph นะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับนี่ครับวิธีการง่ายๆนะครับผมเราทำ morph slide เฉพาะหน้าที่สองนะครับหน้าที่ขยายออกไปแล้วนะครับ ตรงนี้นะฮะไปที่ transition นะครับแล้วก็เลือกเป็นแบบ morph นะครับตรงนี้เลยนะครับยังไงก็ลองเอาไปทำกันดูนะครับผมวิธีการทำนะฮะนี่ครับให้ตื่นเต้นมากกว่าใช้รูปภาพธรรมดาครับ